สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำฮิยะจิหรุค่ะ ฮิยะจิหรุคืออาหารพื้นบ้านของทางจังหวัดมิยาซากิค่ะ ฮิยะจิหรุคือการเอาซุปมิโสะเย็นไปตักราดบนข้าวสวยค่ะ ในซุปมิโสะเย็นก็จะมีพวกเต้าหู้ ปลา แล้วก็ผักเครื่องเคียงต่างๆ แล้วก็มีวิธีทำง่ายค่ะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำกินกันดูในช่วงหน้าร้อนนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงกันค่ะ วัตถุดิบหลักคือปลาซาบะ กระป๋อง เต้าหู้ งาขาวคั่วบด มิโสะ ใช้มิโสะแบบผสมดาชินะคะ อาวาเซมิโสะ แล้วก็มีผงดาชิ น้ำเย็น ผักเครื่องเคียงก็จะมีใบโอบะ เมียวงะ จะคล้ายๆกับดอกขิงนะคะ แล้วก็ขิงขูด แตงกวา แล้วก็ข้าวสวยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการสไลด์แตงกวาเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็โรยเกลือลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง หยิบมือ คลุกเคล้าให้เข้ากัน วางทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ เพื่อดึงเอาน้ำในแตงกวาออกมา เสร็จแล้วเอาเต้าหู้นะคะ ห่อด้วยทิชชู่ทำครัวค่ะ ซับแบบนี้ พักไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อเอาน้ำออกมาจากเต้าหู้นะคะ สำหรับเต้าหู้นะคะ จะใช้เต้าหู้โมเมง เต้าหู้แบบแข็งหรือแบบอ่อนก็ได้ค่ะ แต่วันนี้กบมีเต้าหู้แบบอ่อนอยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็ใช้เต้าหู้แบบอ่อน เสร็จแล้วเรามาหั่นผักเครื่องเคียงต่างๆค่ะ วันนี้กบใช้ใบโอบะ หรือใบชิโสะสีเขียวนั่นเอง แล้วเอามาหั่นเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ หรือใครจะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะส่วนเมียวงะนะคะ ก็จะมาหั่นเป็นแว่นแบบนี้ค่ะ เมียวงะจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะ จะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ ถ้าหาไม่ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เมียวงะเป็นผักหน้าร้อนของคนญี่ปุ่นค่ะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับดอกขาบ้านเรา ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นก็จะเอามาดองกับน้ำส้มสายชู หรือว่าจะมาซอยมาหั่นทำเป็นเครื่องเคียงกินกับอาหารต่างๆแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปบีบน้ำออกจากแตงกวาที่เราคลุกเคล้ากับเกลือแล้วก็ผักไว้เมื่อกี้ค่ะ เต้าหู้นะคะ แกะทิชชู่ออก ถ้ายังมีน้ำอยู่ก็จะใช้ทิชชู่ซับต่ออีกนิดนึงก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วใช้มือบี้ออกเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องชิ้นเล็กมากค่ะ ขั้นตอนต่อไปเอาปลาซาบะใส่ลงไปในชามที่เราจะใช้ผสมนะคะ ใส่ลงไปทั้งน้ำที่แช่ปลาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ส้อมบี้ปลาให้เป็นชิ้นเล็กๆ ถ้าหาปลาซาบะในกระป๋องแบบนี้ไม่ได้นะคะ จะใช้ปลาทูน่าในกระป๋องก็ได้ค่ะ แต่แนะนำให้ใช้ปลาทูน่าที่แช่ในน้ำต้มปลานะคะ ไม่ใช่แช่ในน้ำมัน เสร็จแล้วใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ เริ่มจากมิโสะ ผงดาชิ น้ำเย็น ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ คอยใช้ช้อนนะคะ ละลายมิโสะกับน้ำ อย่าให้มิโสะจับเป็นก้อน หลังจากที่ละลายมิโสะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่งาขาวคั่วลงไปค่ะ ตามด้วยเต้าหู้ แตงกวา เมียวงะ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สุดท้ายขิงซอยค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเอาไปพักในตู้เย็นไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เวลาจะกินนะคะ เราก็ตักข้าวใส่ถ้วยค่ะ แล้วก็เอาซุปมิโสะที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ราดลงไปบนข้าว ท็อปปิ้งด้วยใบโอบะซอย แล้วก็โรยงาขาวลงไปอีกนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฮิยะจิหรุ ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าดูแล้วชอบ จะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ